มาสวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มเป็น day ที่ เจ็ด นะครับ อย่างที่บอกคืออันนี้มันเป็นโครงการนะครับสำหรับช่วยมือใหม่ที่กำลังจะเปิดร้าน Shopee เพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอที่คุณตามมาทุกวันทุกวันเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นผู้ขายเก่านะครับผมก็เห็นคุ้นหน้าคุ้นชื่อพวกคุณกันอยู่นะครับบางทีอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่อย่างที่บอกคืออันนี้ช่วยน้องใหม่นะจ๊ะฉะนั้นวันนี้นะครับยังเป็นอีกวันหนึ่งซึ่ง Shopee ยังไม่ได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เรานะใช่ปะวะ ยังไม่ส่งมามั้งไม่ได้ไม่น่าจะขยันขนาดนั้นแป๊บนึงนะ ไม่น่าจะยังไม่ไม่น่าจะ ขยันเร็วขนาดนั้นนะสักครู่ขอผมดูก่อนหรืออาจจะส่งมาผมไม่ได้ดูยังไม่ได้ส่งมานะครับ เพราะฉะนั้นพอคุณยังไม่ได้ส่งมาเนี่ยหน้าที่ของคุณเมื่อวานคุณไปลอกการบ้านชาวบ้านเขามาแล้วนะลอกการบ้านชาวบ้านเขามาว่ามันต้องทำร้านแบบไหนยังไงจริงๆผมก็อยากจะให้มีอีกสักอีกสักอย่างนึงนะว่าเวลาที่คุณอยากจะซื้อของเนี่ย ตอนที่คุณไปเผือกเผือกชาวบ้านเนี่ยให้คุณลอง list มาดูเล่นๆดูนะว่าร้านไหนเนี่ยที่คุณเข้าไปดูแล้วคุณอยากจะซื้อนะแล้วคุณอยากจะซื้อสิ่งนั้นเพราะอะไรมันเป็นเพราะสิ่งนั้นคุณอยากได้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือมันเป็นเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยเขาใช้เครื่องมือกระตุ้นการขายอะไรทำให้คุณอยากได้เช่นคุณกดเข้าไปในร้านร้านนั้นกำลังสร้าง flash sale หรือกำลังลดราคาพอดีเอ้ย อันนี้ทำให้คุณอยากซื้อไหมหรือว่าคุณกดเข้าไปในร้านแล้วร้านนั้นมีโค้ดส่วนลดทำให้คุณอยากซื้อหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็คงพูดภาพรวมเนาะว่าการที่คุณเข้าไป ดูร้านชาวบ้านเขาคุณคงไม่ได้ดูแค่เขาถ่ายรูปยังไงมั้งถูกปะโอเควันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องการหาลำไพ่พิเศษนะครับใน Shopee นะเพราะว่าใน Shopee เนี่ย ถ้าคุณเป็นมือใหม่คุณอาจจะไม่ทราบว่า Shopee จะมีจุดหนึ่งที่เจ๋งกว่าแพลตฟอร์มอื่นตรงที่ว่ามันจะมีระบบที่ชื่อว่า Shopee Social Partner นะครับ คือระบบนี้นะใครที่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไงก็พิมพ์ตามลิงก์นี้เลยนะครับซึ่งโดยทั่วๆไปพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ใน Shopee เนี่ยเขาใช้วิธีนี้กันหมดนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะครับเรียกว่ามันเป็นเครื่องมือในการหาลำไพ่พิเศษนะครับเครื่องมือในการหาลำไพ่พิเศษเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอคุณมีร้านมีร้านค้านะครับมีสินค้าที่ลงขายถ้าคุณกำลังจะเอาไปให้เพื่อนช่วยสั่งกำลังจะเอาไปโปรโมทใน Facebook ส่วนตัวหรือมีเพจหรือไปลงใน ไลน์ นะครับยังไงคุณก็ต้อง Copy สินค้าไปแปะให้อยู่ดีฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้นะครับมันคือโปรแกรมที่เหมือนเรากินค่าคอมนั่นแหละเรากินค่าแนะนำนะครับถ้าเกิดมีลูกค้ากดเข้ามาซื้อสินค้านะครับผ่านลิงก์ของเราเป็นคนสุดท้ายเราจะได้เงินส่วนต่างเล็กน้อยนะครับใช้คำว่าส่วนต่างเล็กน้อยซึ่งจริงๆแล้วนะคุณสามารถที่จะศึกษาเรื่องเหล่านี้นะครับทั้งหมดได้จากเว็บไซต์นี้นะครับจากเว็บไซต์นี้แต่ตอนนี้เนี่ยในเมื่อคุณยังไม่มี ไอ ดี ร้านค้านะครับเพราะว่าพวกนี้เวลาที่คุณจะกดเข้าไปดูนะครับว่าเราจะสร้าง Affiliate Link ได้อย่างไรเนี่ยโดยทั่วๆไปเขาจะเราต้องมี Shopee Username ก่อนซึ่ง Username เรายังไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดร้านให้เราถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ข้ามไปก่อนเอาเป็นว่าเราดูภาพรวมก่อนว่าสิ่งสิ่งนี้จะช่วยทำให้เราเกิดลำไพ่พิเศษได้อย่างไรนะอ่านก่อนไม่เสียหายศึกษาก่อนไม่เสียหายนะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณอยากรู้มันคืออะไรนะวันนี้ผมจะจับมือพาคุณจิ้มละกันนะจริงๆอย่างที่ผมบอกผมจะพูดในคลาสเสียตังค์ว่าผมเกลียดการจับมือจิ้มมากนะแต่อันเนี้ยมันเป็นคลาสมือใหม่ผมก็จะจับมือคุณจิ้มกันละกันนะครับแล้วมีคนอื่นพาจิ้มด้วยนะก่อนอื่นเข้าหน้านี้กดเข้าไปที่คู่มือการใช้งานนะฮะ มันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะก็ไล่ๆอ่านไปซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะดูวิดีโอในรูปแบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถูกลิขสิทธิ์จาก Shopee นะไม่ใช่เป็นพ่อค้าเถื่อนเหมือนผมเนี่ยคุณกดเข้าไปที่เบอร์หนึ่งนะครับรับชม Welcome Video นะครับกดเข้าไปนะครับจะมีทีมงานน่ารักนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นพี่ๆเนี่ยของทีมงานของ Shopee นะครับเอ่อเป็นทีม Education นะครับซึ่งเขาจะลงวิธีไว้มากมายนะครับว่าใช้งานยังไงแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับยันจบเป็นหนึ่งชั่วโมงเต็มแบบเต็มอิ่มสุดๆนะแล้วถ้าเกิดใครที่ยิงโฆษณาใน Facebook ไม่เป็นนะฮะตรงนี้เนี่ยมีคลิปของพี่ลูกเจี๊ยบซึ่งก็เป็น Expert ใน Shopee นะฮะแนะนำคุณอีกสามชั่วโมงแบบเต็มอิ่มสุดๆนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเอาเป็นว่าคุณดูเริ่มดูแล้วเริ่มทำความเข้าใจนะครับซึ่งจริงๆแล้วพี่เขาสอนไว้ดีมากแต่วันนี้ผมจะมารวบรัดให้จบภายในยี่สิบนาทีนะใครอยากดูเต็มๆนะตรงนี้ผมจะกดให้คุณดูว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาเพิ่งมีอบรมออนไลน์ไปนะครับเมื่อ เมื่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเอาจริงๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับโดยพี่คนนี้นะครับโดยพี่คนนี้นะกับพี่ลูกเจี๊ยบที่อยู่ข้างในนะครับอธิบายทุกอย่างนะผมผมจะไม่พูดเพราะผมขี้เกียจพูดนะอะไรที่จริงๆแล้ว Shopee มีผมก็ขี้เกียจพูดซ้ำแต่เอาเป็นว่าคุณสามารถที่จะกดอีเบอร์หนึ่งเนี่ยไปศึกษาจากทีม Shopee ได้นะครับเขาจะพูดด้วยวาจาสุภาพที่สุดนะไม่ไม่เถื่อนเหมือนผมนะแต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่ผมขี้เกียจนะผมเป็นคนที่ชอบอะไรเร็วๆผมจะกดที่ข้อสองนะข้อสองเนี่ยมันจะเป็นไฟล์นะครับเป็นไฟล์ไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปสินค้าวิธีการแชร์ลิงก์คอนเทนต์สำหรับลูกค้าใหม่ใดๆนะพูดง่ายๆสิ่งสิ่งนี้นะเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจดูแต่ชอบอ่านนั่นเองนะครับผมจะสรุปเร็วๆคร่าวๆให้คุณฟังพร้อมกับความคิดเห็นส่วนตัวแอดเข้าไปเล็กน้อยเพราะว่าผมไม่ได้เงินจาก Shopee แล้วผมเป็นพ่อค้าโอเคป่ะผมไม่จำเป็นต้องอวยเยอะขนาดนั้นนะครับในที่นี้เนี่ย เห็นไหมครับสไลด์ไม้ใหม่นะครับวันที่สิบห้ามีนาสองห้าหกสี่ผ่านมาแค่สองเดือนเองนะฮะผมจะไปเร็วๆไปเร็วๆนะเลื่อนๆไป Shopee Social Partner นะครับเขาพูดด้วยภาษาอะไรไม่รู้ผมพูดด้วยภาษาของผมแล้วกันนะ Shopee Social Partner เนี่ยคือการที่คนกดเข้ามาในลิงก์ของเราแล้วเราก็จะได้เงินถ้าเขาซื้อดูรูปนี้เลยนะครับผมไม่ชอบอ่านตัวหนังสือเยอะดูรูปนี้นะ มีคุณแมวอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปพร้อมแปะลิงก์ที่ที่ไปทำเป็นค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมาแล้วผ่านในเว็บไซต์เมื่อกี้แล้วเกิดคนที่ชื่อบอยเนี่ยกดเข้ามาผ่านลิงก์แมวแล้วซื้อแมวได้ตังค์ โอเคป่ะแมวได้ตังค์เพราะคนที่ชื่อบอยเนี่ยกดลิงก์แมวเป็นคนสุดท้าย โอเคไหมแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า อ่ะ บอยนะเห็นลิงก์จากแมว แล้วก็เอาไอ้สินค้าเนี่ยใส่รถเข็นแต่ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อตอนนั้นแต่อีกห้าวันค่อยกลับมาซื้อแมวก็ได้ตังค์อยู่ดีโอเคป่ะเหมือนกับเราลงสินค้าไว้เราเอาไอ้ลิงก์นี้นะไปทำด้วยโปรแกรมไอ้ที่ว่านี่คือเว็บนี้คือเว็บนี้คือเว็บนี้แล้วคุณก็จะได้ไอ้ลิงก์ช่องสุดท้ายออกมาต่อให้เราไปแปะวันนี้แล้วเพื่อนเรายังไม่ซื้อเพื่อนเรามาเพื่อนเรากดเข้าไปดูเฉยๆแล้วกันแต่สุดท้ายอีกประมาณห้าวันเพื่อนเราซื้อเราได้เงินส่วนต่างคำว่าส่วนต่างเราได้เท่าไหร่อ่ะเราเลื่อนมาหน้านี้ตรงนี้นะตรงนี้นะเห็นไหมเราได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าใหม่ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าสินค้าเนี่ยสำหรับลูกค้าปัจจุบันโดยที่ได้แม็กซ์สูงสุดนะจะได้สิบห้าบาทต่อคำสั่งซื้อ เฮ้ยพี่สิบห้าบาทแม่งโคตรน้อยเลยเออจริงๆแม่งก็น้อยแหละโคตรโคตรน้อยเลยแต่เอาเป็นว่ามันก็เป็นค่าขนมอะเป็นค่ามาม่าเป็นค่าไส้กรอกเซเว่นเป็นค่า เป็นค่าน้ำอัดลมก็โอเคนึกออกปะเพราะยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะการขายมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเอาลิงก์ไปบอกคนอื่นเขาถูกไหมหรือคุณจะเปิดร้านเฉยๆก็ได้แต่ร้านเฉยๆใน Shopee อ่ะแล้วเมื่อวานตามที่ผมกดเข้าไปว่าร้านใหม่แกะกล่องอยู่ไหนอ่ะคุณคิดว่าคนใน Shopee ส่วนใหญ่จะไปหาซอกหลืบของคุณเจอเหรอคือเขาให้เป็นร้านแกะกล่องก็จริงแต่จะมีใครสักกี่คนที่ไปกดไอคอนที่ผมบอกเมื่อวานมันแทบจะไม่มีเพราะคนทั่วๆไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีร้านใหม่แกะกล่องมันอยู่ตรงไหนนึกออกไหมฉะนั้นแปลว่าสุดท้ายคุณต้องทำลิงก์แล้วเอาลิงก์นั่นไปไปลากใครสักคนหนึ่งเข้ามาจะได้เกิดคำสั่งซื้อให้เร็วที่สุดซึ่งโดยทั่วๆไป วิธีที่ชาวบ้านใช้กันคือเอาลิงก์ไปแปะให้เพื่อนสั่งนะหรือให้คนที่เป็นญาติญาติสั่งให้โอเคป่ะซึ่งจริงๆถ้าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตแบบเป็นเครื่องเดียวกันแบบอยู่บ้านเดียวกันมีพ่อแม่ลูกแล้วอยู่ดีๆจะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยต่อ Wi-Fi ใช้มือถือสี่เครื่องต่อ Wi-Fi เครื่องเดียวกันแล้วสั่งอันนี้มึงโดนแบนแน่นอนสี่คนรวดโอเคป่ะไม่ควรนะควรจะไปใช้คนอื่นที่ไม่อยู่ในวงสารระบบของ Wi-Fi นะเพื่อปั้นรีวิวก่อนซึ่งใครๆเขาก็ใช้กันเอาจริงๆใครๆก็ใช้กันแล้วถ้าของเราดีจริงๆอ่ะถ้าเพื่อนอยากอุดหนุนอ่ะเขาก็ต้องซื้อซึ่งแน่นอนเดี๋ยวคุณจะเห็นแน่ๆว่าพอผมเปิดร้านปุ๊บ ผมก็ต้องเอาไอ้ลิงก์ของร้านผมเนี่ยมาแปะแล้วผมก็จะบอกว่าถ้าใครอยากจะอุดหนุนผมนะคุณอุดหนุนได้นั่นไงซึ่งผมอาจจะสมัครโปรแกรมนี้ไปแล้วผมก็ได้ค่า ค่าสินค้าแล้วผมก็อาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยถ้าเกิดมีใครใจบุญเมตตาที่ผมทำคลิปคลิปฟรีก็อยากจะอุดหนุนก็ได้ <laughs> ก็ทำนองเดียวกันนึกออกว่าสุดท้ายคุณก็ต้องหาออเดอร์แรกจากคนที่รู้จักคุณก่อนหรือเชื่อใจคุณก่อนถูกไหม จริงๆคุณไม่ต้องอุดหนุนผมก็ได้นะผมพูดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดอุดหนุนได้ก็ดี <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าดูตัวเลขกลมๆจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะบอกเลยว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่มันดูใหญ่มากแต่เอาจริงๆคนคนเยอะมากๆที่ใช้ Shopee เป็นอยู่แล้วคุณไม่ต้องหวังแล้วไอ้ก้อนสี่สิบเลยนะเว้ยคุณหวังแค่ก้อนห้าก็พอแล้วคุณหวังแค่สิบห้าบาทพอ ผมพูดแบบพ่อค้าเลยผมเคยมีคลิป ที่เกี่ยวกับ Social Partner ลงไว้เต็มอิ่มอยู่ใน YouTube คุณลองตามไปดูนั่นคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับโอเคต่อไปฉะนั้นพอเรามาเป็นตัวอย่างสุดท้าย ถ้าแมวโพสต์ ไอคนนี้ไปกดแต่สุดท้ายดันไปดูไปไปดูของคลิปหมาเนี่ย หมาก็ทำลิงก์แล้วเขาไปกดคลิปหมาปรากฏว่าหมาได้ตังค์แมวไม่ได้ตังค์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า จริงๆเนี่ย Shopee Social Partner ในวงการเราเรียก เอส เอส พี นะ คือ ในภาษาที่เราคุยกันในคลาสที่ผมสอนอะเราจะเรียกว่ามันเป็นการแพร่เชื้อไวรัสให้ติดนึกออกปะเหมือนเป็นการพ่นเชื้อให้คนสุดท้ายแม่งติดเชื้อซึ่งเชื้อคนนั้นกูเป็นคนพ่นให้มึงติดอะนึกออกปะ <laughs> นึกออกไหมคือคือเราไม่ได้เกี่ยวกับอ้างอิงเกี่ยวกับสถานการณ์อะไรตอนนี้นะแต่หมายความว่าใครก็ตามที่เอาไอ้ลิงก์เนี้ยไปแพร่เชื้อให้คนคนสุดท้ายเป็นคนซื้อของเราอ่ะคนนั้นติดเชื้อกูกูได้เงิน เข้าใจปะมันเป็นการเหมือนแพร่กระจายอ่ะมันเป็นการแพร่กระจายตอนเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าใน Shopee อ่ะมึงแพร่กันเต็มไปหมดเลยแต่ทำยังไงก็ได้ให้เขากดของเราเป็นคนสุดท้ายซึ่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องกดของเราแล้วซื้อของร้านเรานะ สมมุติ สุดท้ายผมเปิดร้านผมบอกว่าพี่น้องครับผมมีกล้องวงจรปิดขายครับพี่น้องกดผ่านลิงก์นี้นะครับปรากฏว่ากดผ่านลิงก์ผมแต่สุดท้ายดันไปซื้อเอ่อแพมเพิร์สให้ลูก ผมได้ตังค์นะ ผมได้ตังค์นะผมบอกก่อนนะผมไม่ได้ขายแพมเพิร์สแต่ผมได้ตังค์เพราะว่าจริงๆโปรแกรมเนี้ย เขาไม่ได้สนใจว่าสุดท้ายลูกค้าจะไปซื้ออะไรแต่คนสุดท้ายที่ติดเชื้อนั่นน่ะ ติดเชื้อจากใครไอ้คนนั้นได้ตังค์ get ไหม ถ้า get พิมพ์ get โอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้หลักการแม่งคือแค่นี้ คุณพยายามทำยังไงก็ได้ให้เขากดคุณเป็นคนสุดท้ายแล้วซื้อนั่นแหละครับจบนะครับจบหลักการ เอส เอส พี ไม่รู้กี่หน้า <laughs> นะซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกคือพวกนี้เขาก็พยายามที่จะบอกว่าสุดท้ายวิธีการทำลิงก์เนี่ยคืออะไรยังไงซึ่งคุณสามารถไปศึกษาได้จาก YouTube นั่นน่ะนะผมไม่สอนลงลึกผมแค่พูดคอนเซปต์ติดเชื้อพอโอเคป่ะติดเชื้อคนสุดท้ายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็บอกทำไมคุณถึงจะต้องร่วมนู่นนี่ก็ได้ตังค์เพิ่มอาจจะแบบห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่ว่าลูกค้าเขาไปซื้อของราคาแพงแค่ไหน โอเคป่ะอืมถึงบอกว่าเป็นลำไพ่พิเศษไงถ้าปกติเราต้องไปโพสให้คนอื่นมาซื้ออยู่แล้วไม่เป็นไรเออแต่อันเนี้ยได้สักสิบบาทสิบห้าบาทโอเคเยียวยาชีวิตเยียวยาแบบได้ค่ายาคูสักสองขวดเดี๋ยวนี้ขวดละเจ็ดบาทโอ้ว่าก็ยังดีนะเพราะนั้นเรามาดูกันว่าที่เขาโปรโมทกันเนี่ยเขาโปรโมทคนนั้นได้เงินจริงๆเท่าไหร่อ่ะเรามาลองดู พระเจ้าช่วยคุณดูหน้าตรงนี้โอ้ตรงนี้เหรอตรงนี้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 นี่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  ชิ้นหนึ่งเนี่ยได้เงินค่าขนม สองแสน กว่าบาทในเดือนมกราคมโอ้พระเจ้ามันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะ ที่สองได้แสนสี่ที่สามได้แสนสองเอาเป็นว่าใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆนะครับ อัตราเนี่ย ของการที่ได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย Shopee เนี่ยอย่างนี้เลยคุณ เคยสูงแล้วก็ เคยสูง ถลายลง ยิ่งคนใช้โปรแกรมไหนเยอะ มันจะลดสิทธิพิเศษคุณลงไป โอเคปะลดสิทธิพิเศษคุณลงไป <laughs> ฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้เนี่ยสิบห้าบาทถือว่าเป็นบุญแล้วเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้เหลือสิบห้าบาทจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มกราคม อัตรานี้อัตราเร่งเนี่ยยังอยู่สูงอยู่แต่ตอนนี้พฤษภาคม โอเคนะ โอเคนะผมไม่ได้ทำให้คุณหวังสูงเกินไปนะโอเคไหมแต่ที่เขาพูดอ่ะก็ไม่ผิดเพราะว่าข้อมูลอ่ะออกมาเดือนมกราคมโอเคป่ะถ้าคุณย้อนกลับไปปีที่แล้วตอนเขาโปรโมทที่หนึ่งได้ เจ็ดแสน บาท แม่งผ่านไปไม่กี่เดือนเหลือ สองแสน ผ่านอีกไม่กี่เดือนอาจจะเหลือ สองหมื่น ก็ได้แต่ก็อย่างว่าแหละคุณคือมันเป็นค่าขนมอ่ะมันเป็นค่าขนมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ประเด็นคือคนพวกนี้เขาไม่ได้อยู่ดีๆแบบเป็นตาสีตาสาเหมือนเรานะแค่แบบเอาสินค้ามาลงก๊อปปี้ให้เพื่อนลงอย่างนี้ใช่ไหมให้เพื่อนซื้อคนพวกนี้เขายิงโฆษณาเป็นเขายิง Google เขายิง Facebook เขายิง TikTok เขามี ไลน์ Broadcast เขายิงเต็มไปหมดเลยชาวบ้านอย่างเราอ่ะให้ได้สักลิงก์หนึ่งสามบาทห้าบาทก็โอเคแล้วนะ เราลองไปดูในกลุ่มของใน Facebook ของ Shopee ที่เป็นคนขายอ่ะคุณจะเห็นว่าบางคนเอามาโชว์เดือนนี้ผมได้ห้าบาทครับเฮ้ยห้าบาทก็ดีกว่ามึงไม่ได้อะไรหรือเปล่าอ่ะก็ลองดูนะก็ลองดูเพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี่ยในการสมัครผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะมันไม่ได้มีอะไรสลับสำคัญสำหรับผมที่จะต้องมานั่งพูดให้คุณฟังนะตอนนี้นะก็เลื่อนๆไปเลยเลื่อนๆไปเลยจบนะผมจบแค่นี้เลยพอ <laughs> ผมจบแค่นี้เลยนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะศึกษาวิธีการสร้าง Account วิธีการทำลิงก์วิธีการตรวจสอบใดๆต่างๆมีโปรแกรมสร้างค่าขนมเหล่านี้ที่ชื่อว่า เอส เอส พี คุณจำไว้นะครับ เอส เอส พี มันเป็นตัวย่อนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะถ้าใครบอกว่าหนูเอ่อหนูไม่มีกรอบรูปหนูไม่รู้จะทำยังไงหนูไม่รู้จะแชร์ลิงก์ยังไง คือทุกอย่างเนี่ย แม่งมีการบ้านเนี่ยที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนี่คุณดู แม่งมีทุกอย่างที่ให้คุณโหลดเหลือแค่คุณเข้าไปโหลดกรอบรูปสินค้าพี่หนูทำกรอบรูปไม่เป็นกดเข้าไป ยากชิบหายเลย ยากมากเนี่ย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 มีให้โหลดเต็มเต็ม ไหนกดเข้าไปไหนดูดิเขาเขียนว่ากรอบรูปลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะไรเนี่ยคือจริงๆแล้วถ้าคนไปใส่ไอ้โค้ดเนี่ย ไอ้โค้ดเนี่ยนะเขาก็จะได้ลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่บอกหนูทำกรอบรูปไม่เป็นเลยพี่คือ กรอบแม่งมี เอารูปไปแปะจบโอเคปะกรอบมีอยู่แล้วห้ามอ้างว่าหนูทำกรอบไม่เป็นเอากรอบไปแปะจบแค่นั้นเลย ง่ายโคตรง่ายที่สุดแล้วแล้วดูอู้สมัครอะไรโอ้โหมึงจะ เหมือนยิ่งมีโพยอ่ะให้อ่านอยู่แล้วแต่คนส่วนใหญ่คือพี่หนูทำไม่เป็นหนูขายไม่ดี ไม่ต้องขาย <laughs> จบหนูทำไม่เป็นหนูขายไม่ดีพี่หนูแชร์ลิงก์ไม่เป็นดูไม่คำมาบอกโพยมา เขาแทบจะจับมือคุณทำอยู่แล้วตัวอย่างและเคล็ดลับการแชร์ลิงก์ลงโซเชียลมีเดียคือจะบอกว่า จริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีเทคนิคพิสดารซับซ้อนมากกว่าที่เขาทำมาให้นะต่อให้คุณจะลงคอร์สเป็นหมื่นเป็นแสนหรือคนที่ได้สองแสนนั่นทำอ่ะ จริงๆแม่งก็ทำแบบนี้เพียงแต่ว่าทำไมเขาได้สองแสนแล้วเราได้สองบาทรู้ป่ะ ผมบอกให้ ลองทายดูดิทำไมคนนึงได้สองแสนอีกคนนึงได้สองหมื่นอีกคนนึงได้สองบาทเพราะอะไร คุณลองดูเพราะว่าคนที่ได้สองแสนน่ะเขาไม่ได้ขายแค่ใน Shopee ไงเขามีแม่งแบบ <coughs> หลายช่องทางเห็นป่ะ Facebook ไอ จี Twitter แม่งเต็มไปหมด ไลน์สคง ไลน์ Square เห็นป่ะแปลว่าคนที่เขาขายดีอ่ะส่วนใหญ่ฐานแฟนเขาเยอะถูกไหมเวลาที่เรามาใหม่อ่ะส่วนใหญ่เราก็ไม่มีหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะอยู่ดีๆจะขายแซงได้ค่าขนมแล้วก็เกินคนที่แบบเป็นที่รู้จักอ่ะมันยากลองคิดสภาพสมมุติวันนี้นะยาย่ามาขายนะแล้วโพสต์ลงใน ไอ จี ของยาย่ายาย่าขายต้นไม้ต้นนี้ค่ะสามารถที่มาอุดหนุนร้านยาย่าได้ตุ้มยาย่าอาจจะได้ค่าขนมทีนึงอาจจะ สองหมื่น สองแสน ไปเลยก็ได้นึกออกปะเพราะว่าคนตามยาย่าเยอะถูกไหมวันนี้กูเป็น <laughs> วันนี้วันนี้เราเป็นอย่างผมอย่างเงี้ยผมทำคลิปฟรีมาสุดท้ายคุณครับวันนี้ผมขายกล้องวงจรปิดซื้อเลยเหี้ยสุดท้ายทั้งเดือนกูอาจจะขายไม่ได้เลยสักอัน <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังเยอะนะอย่าคาดหวังเยอะแต่ว่าเอาที่เต็มที่เท่าที่ตัวเองจะทำได้โอเคไหมมีโพยบอกอยู่แล้วว่าใส่ตรงไหนยังไงเห็นไหม Facebook ใส่ตรงไหนได้คอมเมนต์แชทนะหรือว่าใน inbox นะต่างๆเนี่ยคุณสามารถทำได้หมดเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็จะไม่พูดมากไปมากกว่านี้เพราะว่าพูดตรงๆว่าผมไม่ได้ทำสไลด์นี้แล้วผมก็ไม่เก่งเท่านี้ด้วยคุณก็ลองไปไถๆถูๆดู จบครับ วันนี้ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะ <laughs> เรียบร้อยนะหวังว่าจะมี ใครที่สนใจในเรื่องนี้เนี่ยลองไปศึกษาต่อนะครับเพราะสุดท้ายอย่างที่ผมบอกกลับมาที่คอนเซปต์เดิมนะครับว่า ต้องหลอนก่อนใหญ่ๆก่อนไปหลอนก่อนใหญ่ๆก่อนไปเดี๋ยวปิดก่อน นะเดี๋ยวคนจำไม่ได้ว่าเราจะเตรียมมาหลอนกัน สุดท้าย ออเดอร์แรกอ่ะมักจะเกิดจากการที่เราส่งลิงก์ไปให้เพื่อนเราหรือญาติเราหรือคนรู้จักเราเสมอถูกไหม พอร้านเปิดปุ๊บ สมัครโปรแกรมนี้ปั๊บแล้วก่อนที่จะส่งให้เพื่อนไปเราก็พ่นเชื้ออะไรบางอย่างลงไปเขาอาจจะติดเชื้ออะไรเรา <laughs> แล้วพอเขาสั่งของเราก็จะได้เงินบ้างอะไรประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ใครสนใจนะครับก็ลองไปเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาต copy link นะมาลงให้นะครับบอกก่อนนะครับเหมือนเดิมนะผม ไม่ได้ตังค์ใดๆจากการที่ผมออกมาในสิ่งนี้นะเพราะฉะนั้นคุณกดเข้าไปในในตอนแรกอะผมจำไม่ได้แล้วว่าลิงก์มันอยู่ไหนนะเอาเป็นว่าตามนั้นนะครับเจอกันใหม่ใน day ที่แปดใกล้แล้วนะครับระเบิดเวลาเราใกล้เตรียมระเบิดแล้วนะครับเตรียมตัวออกวิ่งได้แล้วขอให้คุณได้ผลลัพธ์ตามที่คุณเหมาะสมสวัสดีครับบ๊ายบาย